เรื่องจริงสุดแปลกในยุคโรมันโบราณ กรุงโรมโบราณ เมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน ปัสสาวะเป็นวัตถุดิบสำคัญในอุตสาหกรรมซักฟอก เนื่องจากมีแอมโมเนีย ช่วยทำความสะอาด และฟอกผ้าขนสัตว์ นอกจากนี้ยังใช้ในงานเครื่องหนังและเครื่องเงิน ด้วยความต้องการที่สูงจักรพรรดิเวสปาเซียน จึงเก็บภาษีจากผู้ที่ขายปัสสาวะให้โรงฟอกผ้า คำกล่าวของพระองค์ Piscium non olet หรือเงินไม่มีวันมีกลิ่น กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ทุกสิ่งที่ทำเงินได้ ล้วนมีค่าสำหรับสตรีชั้นสูงในยุคโรมันโบราณ เหงื่อของกลาดิเอเตอร์ไม่ใช่เพียงคราบไคลหลังการต่อสู้ แต่เป็นส่วนผสมล้ำค่าของผลิตภัณฑ์บำรุงผิว พวกเธอเชื่อว่าเหงื่อจากนักรบนี้ช่วยเพิ่มเสน่ห์และบำรุงผิวพรรณ ทาสจึงถูกสั่งให้เก็บเหงื่อจากร่างของนักสู้ หรือขูดออกจากอุปกรณ์ที่พวกเขาใช้ นี่เป็นตัวอย่างของแนวคิดความงาม และเวชสำอาง ที่แตกต่างจากยุคปัจจุบัน และกว่า สองพัน ปี หลังจากจักรวรรดิโรมันล่มสลายลง โครงสร้างอาคาร อย่างแพนธีออน และอควอดักยังคงยืนหยัดอยู่ได้ ความลับอยู่ที่คอนกรีตโรมัน ซึ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อสัมผัสน้ำทะเล เถ้าภูเขาไฟในคอนกรีตทำปฏิกิริยากับน้ำและเกิดผลึกที่ช่วยป้องกันรอยแตกร้าว นวัตกรรมนี้ทำให้อาคารโรมันคงอยู่มานานนับพันปี